ไปไลฟ์ตรงกลางสนามไม่ได้ คนนั่งอยู่ข้างสนามเยอะนะ ยายายา
เขาได้เรื่อง ต้องบอกว่าเขาได้เรื่อง
โอ้ย เข้าไปแล้วพี่ต้นกล้าเป็นคนยิงนะคะลูกแรก
มันดีเลยอะไรกันขนาด
จี เอส แอล ได้ลูกฟาวล์นะคะ C จะเป็นคนยิง อ่ะ ใครยิงวะ อุ้ย เข้า โอ้โห อย่างสวย จี เอส แอล นะคะ นำฟีฟ่าไปสองประตูต่อศูนย์
ไอ้โม หมดติด ไม่ไม่ไม่ ไอ้กาวอุ้มโอ้ยอย่างนี้เลย
ไม่ หนูมันต้องอุ้มไปเก้าให้เก้าโมง
คือเราต้องไปตั้ง ช่วยกันถือเอาไว้ ไม่ต้องบินยกขึ้นไปได้บิน โอ้โหดูสูงขนาดนั้น โคตรใหญ่ อ่ะดูว่าสูงสูง ครึ่งประตู
โอ้ย ฟีฟ่าตามมาแล้วนะคะ
ถามว่าถ้ามันชก
สองประตูต่อหนึ่ง ได้ลูกฟาวล์
อ้าวอ้าวอ้าว อะไรเนี่ย
โอนโอน แล้วเด็กเราบอกให้ชกบอลไม่เคยชกสักคน ไม่รู้มันเป็นอะไร ไอ้ชกทุกคนอย่างนี้แต่ตะชกปัดไปที่ไหน ถ้ามันชกจะไม่เข้า ชกอย่างนี้ยังไงก็ไม่เข้ามันเด้งลูก ชกอย่างเดียวอย่าไป ตีเลย
เล่นเกมอ่ะ หน้าหนูอ่ะสาวหน้าหนูอ่ะ ไป อ๋อเทนใช่ไหม เฮ้ยเอาหน้ามาดิ
อีจิ้น โอ้โห
เลยโอ้ยเลยฟ้า
เออ
เอ้ซีปล่อยสวยซี แซวนะ
อืม
อันนี้เพิ่งลงปะ ตอน สิบโมงสี่สิบเลย แม่ แม่ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ดี
ไอเหนือเหนือ
โอ้ย
ดูความ
เข้า เข้า
เอาแล้ว
อืม เกือบ อืม ลูกปั่น
พี่แม็กพี่แม็กปั่นนิดเดียว
น้องแม็กนะคะ น้องแม็กเป็นคนยิงเมื่อกี้นี้ ดีบัส เออ เหนือสู้เขา ไอจินมาเร็วจินเร็วเร็วเออ ต้นกล้าไปแล้วต้นกล้า โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งเลยพี่ต้นกล้า เออพี่ซี ว้าย
งงว่าจะวิ่งไปไหน จริงมันต้องวิ่งห่างออกมาขวา เพราะเพราะตรงกลาง ฉีกเข้าไปที่เดียวกัน
เหนือสู้เขาเหนือ เอ้ย
เอารับเพื่อนได้จับดึงเขาออกไปดิ
เข้านะพี่ก้า ต้นกล้ายิงลูกฟรีคิกนะ โอ้ยไม่เข้านะอีกลูกนึง อุ้ย ยิง
เป็นไรวะ
โอ้ย โอ้ย บาสบาสเตะมาหาแม่ ดี เอ้า ดีไปเร็วเร็วอีคิวไปเร็วคิวยิงไปเออดีน้ำเหนือแล้วเหนือแล้วโอ๊ยไม่ทัน
เหลือเหลือ โอ้โหเหลือนิดเดียวได้แล้ว อะไรนั่งเฉยๆที่จะไปกระสะดุ้งโอ้โห นั่งเฉย มันเป็นสะดุ้งไปได้
บาสยิงโอ้ย อุ้ยพี่ซีมันยิงไม่เข้านะ
เป็นสะดุ้ง
แม่ตีละ เดี๋ยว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 ไปให้นะ
ทุ่มเลยทุ่มเลย
ที่ไม่ดีจะไปฟังกับผู้วัน ตี ไอ้นี่ด้วย
โอ้ย เอ้ยเอ้ยยิงเอ้ย โอ้ย อุ้ย GSL นะคะได้เตะมุม โอ้โห ศอกหรือเปล่านะ
ถ้าฟังเขาพูดมา ไอ้เด้อพอเอ้ยได้ได้ไม้มันมาแล้วเอ้ย ได้ไม้มันมาแล้ว
ดีบาส
เดี๋ยวไม้
เร็วจิ้นเร็วจิ้นเร็วจิ้นแย่จิ้นแย่ไปส่งบะส่ง
มันได้ไม้แข็ง
โอ้ย ดีแม็ก
เอาไม้นี่แทนไหม โอ้ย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 
อือหือเหนือยิง
ภาษาภาษา แม่ มันไม่ได้หมายถึง ต้องมาปะล่ะ ไม่แรงเลย
ก็เล่นดีนะแต่แต่ไม่คือการจบประตู ยังยัง อ่าใช่ใช่แรงแต่มันถือว่ามันเล่นดีแล้วมันผ่านผ่านบอลผ่านอะไรได้แล้วนะ ถือว่าโอเคแล้วอ่ะ แบบเมื่อก่อนเนี่ยโห
ดีจิ้นอื้อหือ คิ้วเข้าเร็ว เออ
ไหน เฮ้ยได้แล้ว
ดีบาสไปบาสโอ้ย โดนเสียบ
ไม่นานใช่ปะ
โอ้โหย <laughs> โอ้ยบาสแล้ว
ดังได้ มีไม้พิเศษเอาไปแก้ไขก็ได้อะ ค่ะ
ฟีฟ่าเล่นแรงอยู่ โอ้ย สีล่วงตลอดเลยวะวันนี้
แล้วก็ไม่ไปยืนฝั่ง
แม็กนะคะ น้องแม็กเป็นคนยิงลูกฟรีคิก โอ้ย มันไม่โด่ง โอ้โห น้องเบอร์ยี่สิบหกนี่ เสียบบาสอย่างเดียวเลย ดีซี เร็วเร็วจิ้นแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน จิ้นแล้วจิ้นแล้ว ดี เราได้เราได้
ถ้าแม่สัญญาแกล้งต่อไม่แกล้งต่อ ถ้าแม่สัญญาถ้าแม่สัญญาแกล้งต่อ
โอ้ยเหนือเหนือ ว้ายเกือบเลย
โอ้ยกล้าเลย
โด่งไปหน่อย
เตะเทวดาล่วง
อืม
ขนาดโกใหญ่
ดีจิน นี่เหนือเหนือแย่ไว้เหนือโอ้ย สองหลัง เหนือเร็วเหนือเร็วเหนือเร็ว เหนือสู้เขา อุ้ย
โอ้ยหัวมีไว้ทำไม หัวมีไว้ทำไมวะ
บาสยิงเอ้ยอุ้ย
โอ้ยเกือบเกิดแล้ว เกือบเกิดแล้ว
เอ้ยคิวเร็ว
หลอกหลอกหลอกสวยหลอกก่อนหลอกก่อนหลอกก่อน หลอกก็จะจับว่าวเฉยๆแหมแล้วเดี๋ยววิ่งไปตาม
เร็วลูกเร็วเร็วเร็วแม็กเร็วแม็กเร็ว
แล้วพี่ไปไหนเนี่ย ไม่มามาไม่ได้เข้าเข้าหอไปแล้วเข้าไปแล้ว
แซมตา
วันที่ยี่สิบนี้ต้องไปเล่นที่ นานาชาติ เก็บตัว
หมดเวลานะคะ
ยี่สิบไปเล่นนานาชาติ
จี เอส แอล เอ่อนำฟีฟ่าสองประตูต่อหนึ่งนะคะ
ถ้าได้แชมป์ก็ได้ไปสิงคโปร์ เราว่าเรา มา